Bon Story สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็อากาศเย็นนะคะ อากาศหนาว แล้วก็ลมแรงมากๆเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ผู้ที่เลี้ยงบอนสีทุกคนเนี่ยก็จะกังวลใจนะคะสำหรับฤดูกาลนี้ อย่างช่วงนี้เนี่ยจันทบุรีลมแรงมากๆเลยค่ะ ก็จึงมีเทศกาลนะคะ ในช่วงนี้ก็คือเล่นว่าวนะคะ ว่าวชนิดนี้นะคะ ที่จันทบุรีเนี่ยเรียกว่าว่าวดุยดุย จังหวัดอื่นมีเล่นว่าวชนิดนี้กันบ้างไหมคะ ถ้ามีเนี่ยเรียกชื่อว่าว่าวดุยๆเหมือนกันหรือเปล่า พิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ 1 ปีนะคะก็จะมีการเล่นแค่ครั้งเดียวนะคะ ในช่วงฤดูกาลนี้ แต่ถ้าพูดถึงบอนสีนะคะ ที่เป็น number one ในใจของแจ็คนะคะ ในฤดูหนาวนี้ก็คือ บอนสีรวยล้นฟ้านั่นเองค่ะ ต้นนี้นะคะแจ็คเลี้ยงนอกตู้ค่ะ โดนฝน 100% ค่ะ และเลี้ยงภายใต้สแลนสีขาวนะคะ ที่กันแดด 70% ค่ะ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยแจ็คเปิดไฟเลี้ยงต้นไม้นะคะ ใช้ไฟสีชมพูค่ะ ทั้งให้สีสวยสดแล้วก็แข็งแรงขนาดนี้ ขอยกเครดิตให้กับผู้ผสมพันธุ์หน่อยนะคะ ไปฟังประวัติบอนสีของรวยล้นฟ้ากันค่ะ บอนสีรวยล้นฟ้านะคะ เป็นลูกผสมระหว่างสีลำพูนกับมิ่งมงคล ผสมพันธุ์โดยคุณพิเชษฐ์สุดทูปค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2560 และตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 ค่ะ ลักษณะลำต้นเนี่ยจะสูงประมาณ 30-35 เซนติเมตร พื้นใบสีแดงอมชมพู กระดูก เส้นและสะดือจะมีสีขาวค่ะ หว่างหูมีสีเขียวเรื่อกระจายทั่วแผ่นใบค่ะ ใบมีลักษณะหนานะคะ มีความห่อขึ้นเล็กน้อย ปลายใบเรียวแหลมค่ะ ส่วนก้านใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวคล้ายกับก้านมะลิค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปลื้มมากเลยค่ะสำหรับบอนสีรวยล้นฟ้าต้นนี้นะคะ เพราะปกติฤดูหนาวเนี่ยใครๆก็กลัวใช่ไหมคะว่า บอนสีของเราเนี่ยจะทิ้งใบ แต่สำหรับรวยล้นฟ้าต้นนี้ค่ะ ยิ่งออกใบค่ะแล้วก็สวยมากๆเลย แล้วที่บ้านของเพื่อนๆล่ะคะ มีต้นไหนกันบ้างที่ฤดูกาลหนาวนี้เขาแข็งแรงแล้วก็สวยนะคะ มาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์บ้างนะคะ เผื่อว่าแจ็คแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นนะคะ จะได้หามาเลี้ยงกันบ้าง ยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในช่องคอมเมนต์นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะแจ็คก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Bon Story เรื่องของบอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ Bon Story.